ค่ะวันนี้มารีวิวสตั๊ดยางนะคะ รองเท้าเดินป่าที่แข็งแกร่งและราคาถูกที่สุดในปัตตภีคือเรายังไม่เจอราคาที่ถูกกว่านี้นะ คู่นี้ได้มาจาก Lazada นะคะ เป็นสตั๊ดยางยี่ห้อคนดำ ราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็พอรวมค่าส่งเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งร้อย บาท บวกลบนิดหน่อยรวมส่งค่ะ ตัวรองเท้านะคะ เขาก็จะเป็นยางนะ ขึ้นรูปออกมาเป็นรองเท้าเลยนะคะ ไม่มีรอยต่อ ก็เรียกได้ว่าไร้รอยต่อเลย ไม่มีปัญหาว่าเดินเดินอยู่แล้วพื้นรองเท้าดีดตัวออกทิ้งตัวนะคะ ไม่มี แล้วก็เขาจะมีพื้นเป็นปุ่มๆ ซึ่งเราลองแล้วนะคะ ยึดติดได้ดีมาก วิธีซื้อนะคะ เอ่อ เขาจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าไซส์ปกตินิดนึงนะเราว่า อย่างเราใส่รองเท้าเบอร์ สามสิบแปด เราก็สั่งรองเท้าสตั๊ดยางเบอร์ สามสิบแปด มาแล้วพบว่ามันค่อนข้างที่จะหลวมนิดนึง ซึ่งกำลังดีนะคะ เพราะเราควรใส่ถุงเท้าหนาๆค่ะ ถุงเท้าที่ใส่นะ เราใส่สองชั้นเลยนะคะ วิธีเลือกถุงเท้าให้เลือกถุงเท้าที่หนานุ่มแน่น เพื่อที่จะปกป้องเท้าแล้วก็นิ้วเท้าของเรา แล้วก็ไม่ให้รองเท้ากัดนะคะ ควรเป็นถุงเท้ายาวด้วย แล้วเวลาใส่ก็คือให้ผูกเชือกให้แน่นเพื่อให้รองเท้าเนี่ยติดกับเท้าได้ดีที่สุดนะคะ จะได้ป้องกันปัญหาข้อเท้าพลิกค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราใส่ เราใส่ถุงเท้าสองชั้น แล้วก็เป็นถุงเท้าที่หนาพอที่จะหุ้มขึ้นมาบนข้อนะคะ เพื่อไม่ให้รองเท้ากัด ซึ่งความพลาดของเราก็คือเราไม่ได้ซื้อถุงเท้าปีนเขาเตรียมไปล่วงหน้านะคะ เราแค่เลือกถุงเท้าที่มันดูหนาๆมา ซึ่งผิดนะคะ แนะนำให้เตรียมซื้อถุงเท้าหนาๆมา แล้วก็อย่าลืมซ้อมใส่เดินก่อน นี่เราซ้อมใส่เดินก่อนหนึ่งวันก่อนขึ้นเขานะคะ โดยการเดินเที่ยวในเมืองไปสนามบินนะคะ และย้ำอีกครั้งนะคะ ให้ใส่ถุงเท้าหนานุ่มแน่นประมาณสองชั้นนุ่มแน่นนะ ไม่ใช่นุ่มฟู อันนี้ในแบบที่เราใส่นี่คือผิดนะคะ เราใส่แบบนุ่มฟู ซึ่งนิ้วโป้งห่อเลือดเลยนะคะ ขาลง ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ แต่ขาลงเนี่ย ก็จะเจ็บปวดนิดนึงนะคะ ในการเลือกถุงเท้า เพราะว่าซื้อมาผิด เอาล่ะ สำหรับทางที่ใช้สตั๊ดยางเดินขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ เป็นดินเนินขึ้นไปสูงๆเลยนะคะ แล้วอันนี้เราไปภูสอยดาวมาค่ะ พอฝนตกเนี่ยมันก็จะมาเหมือนเป็นลำธารเล็กๆเนาะเออ ต้องเดินขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ ถามว่าลื่นไหม คือไม่ลื่นเลยนะ ดีมาก ดีมากๆนะคะ คุ้มราคาสุดๆ นี่นะคะ ฝนตกก็ยังไหวอยู่ อาจจะถ่ายคลิปมาได้ไม่มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะล้มเพราะถ่ายคลิป ไม่ใช่ล้มเพราะรองเท้าลื่น สรุปคือน้องสตั๊ดยางสุดปังมากนะคะ เพียงแค่เราเลือกไซส์ให้เหมาะกับเท้าของเรา แล้วก็ใส่ถุงเท้าให้หนาพอ รองเท้าจะได้ไม่กัด เวลาเดินลงจะได้อ่ามี support เท้านะคะ เท่านั้นเองก็รอดแล้วนะคะ ไม่ลื่น แล้วก็ราคาเบาด้วยค่ะ ทุกคนใช้แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ